สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับต้อยวาไรตี้40 up อีกแล้วจ้า วันนี้นะคะเจ๊นำสูตรดีๆมาฝากให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือใบหน้าที่โดนทำร้ายจากแสงแดดบ้านเราทีนี้การที่เรามีใบหน้าหมองคล้ำอะค่ะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวของเราด้วยวิธีการพอกหน้าแบบธรรมชาติ ซึ่งวันนี้สูตรที่เจ๊นำมาให้นะคะ เป็นสูตรที่สามารถที่จะหาได้ในครัวเรือนเลยจ้ะทุกคน สูตรนี้ทำได้ง่าย ๆ และสูตรนี้จะทำอย่างไรนั้น ฝากทุกคนกดติดตามหน่อยจ้ะแล้วหลังจากที่เรากดติดตามแล้วนะคะ เราก็ไปชมกันเลย
สำหรับส่วนผสมในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ตัว ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ มะขามเปียก แช่ลงไปในน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยำให้มันเป็นลักษณะเละๆแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ หลังจากที่เราขยำมาแล้ว ตัวต่อไปก็คือตัวนี้ โยเกิร์ตรสธรรมชาติจ้า แล้วก็ตัวต่อไปก็คือน้ำผึ้ง 100% นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่เรามาผสมกันค่ะ โยเกิร์ตใส่ลงไปสัก2ช้อนนะคะ ต่อมานะคะเป็นน้ำผึ้งสัก1ช้อน จากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากันจากนั้นเราก็ไปพอกหน้ากันได้เลยจ้า ที่เราผสมสูตรนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มานำมาพอกหน้ากันได้เลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ดีมากๆ ช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว ในตัวมะนาวเนี่ยนะคะเขาก็จะมีกรด AHA ที่สูงมากๆเลย ซึ่งช่วยให้การผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพออกไปนะคะ และยังกระตุ้นให้เกิดเซลล์ใหม่ ที่ทำให้หน้าของเรานะคะขาวสว่างกระจ่างใส และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วยในเรื่องของลดฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย ลดความหยาบกร้านของใบหน้าของเราได้นะคะ และในส่วนผสมนี้นะคะเขายังมีโยเกิร์ต ซึ่งโยเกิร์ตนะคะจะช่วยในเรื่องของการลดความมันบนใบหน้า เพิ่มความชุ่มชื้น เนียนนุ่มอ่อนเยาว์ ซึ่งคนที่เป็นปัญหาสิวหรือว่ามีผดเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะช่วยได้ด้วยเช่นกัน ส่วนตัวน้ำผึ้งเองนะคะเขายังช่วยในเรื่องของการลดอาการระคายเคือง เติมความชุ่มชื้น ฉะนั้นสูตรนี้นะคะ นอกจากจะได้ผลัดเซลล์ผิวแล้ว ช่วยในเรื่องของความสว่างกระจ่างใสแล้วยังเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีอีกด้วย สูตรนี้นะคะสามารถที่จะพอกทิ้งไว้นะคะ 15-20 นาทีหลังจากนั้นก็ไปล้างหน้าออกได้เลย อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็พอค่ะนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปพอกกันนะคะ สูตรนี้ใช้ดีมากๆเลยจ้า
เป็นยังไงกันบ้างจ้าทุกคนบอกได้เลยนะคะว่าเป็นสูตรที่ดีมากๆนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีสูตรนี้มันดียังไงหรือไม่ดียังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดคอมเมนต์นะคะ มาที่ใต้คลิปให้กับเจ๊ด้วย หรือว่าใครที่มีสูตรเด็ดๆนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์ให้เจ๊ด้วยนะเผื่อเจ๊จะได้สวยๆเหมือนกับทุกคนบ้างเนี่ยค่ะคลิปนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบกัน แล้วก็ถ้าเกิดสมมติใครมีอะไรติชมนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เมาส์มอยกับเจ๊ได้เลยนะคะ ถือว่าเจ๊เป็นพี่สาวอีกคนแล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊และทีมวาไรตี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย